เอาเข้ามาเบรค2ครับ
ครับคือเมื่อกี้มีคนก็ส่งรูปมาแต่รูปที่เราจะเปิดต่อไปนี้เราไม่ยืนยันนะ ว่าการชุมนุมเนี่ยจะต้องมิงกระบองหรือใช้ภาษาอะไรบ้างพรุ่งนี้แต่มีรูปหนึ่งให้คุณเทพไทยวิพากษ์วิจารณ์ก่อน
ครับ ผม
มีคนก็ส่งมาว่าไม่รู้เป็นการชุมนุมของใครที่ไหน
ทำไม คุณมองผมเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ยังไงครับคุณชวนนท์
ไม่คุณ มีประสบการณ์เยอะกว่าผมตั้งหลายสิบปี
มันประสบการณ์ไม่เหมือนกันหรอกผมจะเหลิงประสบการณ์มากกว่าแกว่าผมเห็นมีประสบการณ์อะไร
นี่ คุณดูรูปนี้หน่อยเอาแถบข้างล่าง ผมไม่รู้กลุ่มคนเสื้อแดงนี่เป็นเดี๋ยวนี้ทำไมทาแป้งที่แก้มด้วย
ป่าแป้ง
ปะแป้งแล้วปั๊มนิ้วมือ
อะไรเซ็นไม่เป็นเซ็นไม่เป็น
ไม่ใช้บัตรประชาชนด้วย
อันนั้นถืออะไรใบต่างด้าวเปล่า <laughs> เพียบเลยแล้วมาใส่เสื้อแดงกัน
นี่ มาดูดิปั๊มแล้วปั๊มนิ้วมือเอา
อะไรปั๊มนิ้วมืออ๋อใช้ไอ้แป้นปั๊มไอ้แป้นหมึกถือแป้นหมึก
ถือแป้นหมึก
ส่วนมันจะปั๊มนิ้วมือกัน มารับค่าอะไรของแกวะเนี่ย
มันทำอะไรกันเนี่ย
นะ ก็อาจจะ พรุ่งนี้อาจจะเห็นภาพแบบนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้
คือ พรุ่งนี้อาจจะมีคนเสื้อแดงนี่แล้วนี่ปะแป้งอ่ะคุณปะแป้งไอ้เหลืองๆมาที่แก้มอ่ะ
ฮะ ไอ้ปลาแป้งไข่จิ้งจกอ่ะ สมัยผมหนุ่มๆผมก็เคยทำแบบนั้นนะแบบ
อันนี้เป็นคนเสื้อแดงจากภูมิภาคไหนฮะเนี่ย
ไม่รู้แหละอันนี้ก็มาแถวตะวันตก ใช้หวีเอาแป้งแต่ไว้ที่หวีอ่ะแล้วก็มาแปะไว้ที่ ที่แก้มอ่ะ นี่แต่อันนี้มันทาเต็มเลยทาขมิ้นด้วยนะทาขมิ้น นี่พวกทาขมิ้นคุณดูหน้าก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนไทยหรอกดูหน้าก็รู้ว่าน่าจะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละ นะครับนี่ใครส่งมาให้คุณนี่
ผม
แม่ช่างส่งมาจริงๆใส่เสื้อแดงหมดทั้งยวงเลยอ่ะทั้งนั่นเลยอ่ะ
มี
โอ้โห
เอาละพรุ่งนี้จะต้องมีการปราศัยของคนเสื้อแดง ในภาษาต่างประเทศไหมคุณว่า
ก็อาจจะมีเวทีย่อยไง ใช้หลังคารถก็ได้ อาจารย์สุพรจัดไว้สักพวกหนึ่งปราศัยเวทีย่อยปราศัยเป็นภาษาต่างประเทศก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้น ทหารตำรวจต้องดูแลนะครับเพราะพรุ่งนี้อาจจะมีการแฝงตัวเข้ามาของต่างชาติต่างด้าวจริงๆ
ครับ
แล้วก็คือถ้าต่างด้าวแบบเมื่อสักครู่นี่ผมไม่รู้นะรูปมาจากไหนแต่แบบเมื่อกี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวคือเป็นสาวๆปะแป้งมานั่งฟังเก็บ
ครับ
ค่าเหนื่อยวันละ200 300ให้ ไอ้พวกแกนนำหักหัวคิวได้ไป 1,500 1,700 แต่ว่าพวกต่างด้าวที่มาพร้อมอาวุธอันนี้อันตราย
ครับ
อันนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่ผมกลัวว่าการชุมนุมคนเสื้อแดงพวกนี้จะเป็นเป้าหลอก
ครับ
ให้เหมือนกับว่าชุมนุมโดยสงบอยู่ที่ตั้งถนนอักษะไม่ได้เคลื่อนไปไหน
ครับ
แต่ในขณะที่สวนลุมเนี่ยจะมีอันตรายหรือไม่เพราะเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าจะต้อง ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งทหารส่วนหนึ่งไปดูแลการชุมนุมที่นู่น
ครับก็พรุ่งนี้ต้องจับตามองว่า ณัฐวุฒิจตุพรเนี่ยที่บอกว่าชุมนุมโดยสงบจะไม่เคลื่อนไหวเนี่ยผมก็เห็นข่าวแวบๆเพราะว่า จตุพรบอกว่าอาจจะเคลื่อนไหวบ้างแต่ว่ายังไม่บอกเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ต้องจับตามองไอ้2-3ตัวที่เป็นแกนนำเสื้อแดงในวันพรุ่งนี้เพราะคนเหล่านี้เนี่ย
อืม
ถูกประกันตัวออกมานะ
อืม
ตอนนี้ที่บอกยังติดประกันอยู่นะกับศาลอยู่เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องเฝ้าดูพฤติกรรมของคนเหล่านี้ถ้ายังปลุกระดมสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคม
อืม ถอนประกัน
ซึ่งผิดเงื่อนไขการประกันของศาล ต้องให้ใครไปถอนประกัน
อืม
แต่ว่าผมว่าถ้าณัฐวุฒิจตุพรไม่พ้นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคจากพัทลุงผมแน่เลย แกวันก่อนแกฟ้องไอ้โอ๊คไปทิ้งแล้วหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทิ้งแล้ว ไอ้โอ๊คเนี่ยสมควรที่จะฟ้องมันอยู่แล้วผมเนี่ยอยากจะฟ้องมันสักคดีคือจะดูหน้าไอ้โอ๊คนี่ว่าออกมาเนี่ยโฉมหน้าที่มันเขียนใน Facebook มันเนี่ยมันเขียนจริงหรือเปล่า
อืม อืม
เที่ยวนี้นิพิฏฐ์อินทรสมบัติแจ้งความแล้ว
ใช่
มาตรา112หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
อืม
ดูว่าไอ้โอ๊คตัวจริงหรือว่าโอ๊คตัวปลอมจะออกมาชี้แจง
ไอ้โอ๊กตัวไอ้ตัวจริงยังไม่รู้เรื่องเลยไม่ตื่น <laughs> ยังไม่ตื่น
<laughs> อยากจะดู
เออ เออ
นะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันพรุ่งนี้ถ้าหากว่าการชุมนุม ของคนเสื้อแดงณัฐวุฒิจตุพรปลุกระดมเคลื่อนไหวจะเกิดความขัดแย้งในสังคมเกิดความรุนแรงสร้างความแตกแยก เชิญเลยนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยไปยื่นต่อศาลถอนประกันใน2ตัวนี้มันนอนคุกสักที
อืม
มันนอนคุกสักทีให้สมใจอยากสักทีนะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าจตุพรเนี่ย พูดนักพูดหนาว่าพยายามที่จะ เอาคนมาให้มาก
ครับ
กว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส
ครับ
มันก็แหมมันเล่นเอาเปรียบอะของเราใช้ประเทศเดียว <laughs> ของมันเล่น AEC เลย
อ๋อมันเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว
ประชา คมอาเซียน
มันทันสมัยไง
ซึ่งไม่เชื่อคุณลองดูนะอันนี้มีเพจจาก คุณ I Love Thailand นะครับส่งมาเนี่ย แม็กลองดูในอีเมลนิดนึงนะครับเอาขึ้นให้นิดนึงว่าการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
เข้าสู่ประชาคมอาเซียนจริงๆคือของกปปสเนี่ย
เขาส่งมาอย่างนั้นเลยเหรอ
มันเป็นประเทศเดียวอย่างมากก็ภูมิภาค
ครับ
พูดเหนือพูดอีสานพูดใต้แหล่งใต้อะไรกันอาหารก็หลายภูมิภาค
ก็คนไทยอ่ะคนไทย คนไทย ครับ
แต่ของนปช.พวกนี้เนี่ยอาจจะล้ำหน้ากว่า
ครับ
คือเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมีการสนับสนุนให้มีการ รวมกลุ่มของประชากร ก่อนปี 2558
ก็แสดงว่าประเทศไม่มีพรมแดนและต่อไปในมากันหมดแล้ว
ไม่มีผม รูปพร้อมยังฮะ
คงหายากมั้ง
ส่งไม่ส่งเข้าอีเมลให้แม็กไปแล้วนะครับดูให้หน่อย
เหรอ
ส่งเข้าเมลไปที่ของแม็กไปแล้วนะครับ
อ๋อวัน
ดูให้นิดนึงพร้อมแล้วบอกนะฮะ
ครับ
จะให้ดูว่า มีการ จัดเตรียมสำหรับรองรับการชุมนุม และการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของกลุ่มนปช.ได้เป็นอย่างดี
ก็สากลเลย
ครับ
อันนี้ไอ้พร้อมพงษ์ไอ้พร้อมพงษ์ไอ้พร้อมพงษ์นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนสักทีเดียวไอ้รองไอ้โฆษกพรรคเพื่อไทยไอ้พร้อมพงษ์ไอ้ไก่หีดอุบาทนี่ นี่มันบอกอีกมันบอกว่าการชุมนุมที่จะล้ม คุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์มันบอกมีนักการเมือง มันบอกว่านะ มันบอกว่า ตนได้ข่าวว่าจะมีที่สามมาสร้างอาการ ไม่ใช่ใครที่ไหนพวกหน้าเดิมที่เคยปฏิวัติปี 49 ใครหน้าเดิมปฏิวัติ 49 บิ๊กบังไงอยู่กับพวกคุณแล้วเนี่ยไอ้พร้อมพงษ์ เป็นวงจรอุบาททำลายประชาธิปไตย หากมีการสร้างสถานการณ์คนพวกนี้อยู่เบื้องหลัง คนไทยจะยอมหรือไม่ตนเชื่อว่าไม่ยอมแน่นอน ขอประนามฝ่ายตรงข้ามที่เล่นเกมใต้ดิน สร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงให้เพื่อเกิดปฏิวัติรอบสอง เขาก็บอกไม่ปฏิวัติปฏิวัติมึงก็ยังปฏิวัติอยู่ไอ้ขยีด
คุณอย่าไปอ่านในพร้อมพงษ์เสียเวลา
คราวหน้าผมตนจะเปิดชื่ออีกแล้ว อักษรย่อมาอีกแล้ว
มันอักษรย่อมันปล่อยมันตั้งแต่กอไก่ถึงงอนกฮูกแล้ว
มาอีกแล้ว บอกว่ามีนักการเมืองเก่าทหารแก่นายทุนเลือกฝ่ายข้าการเลือกข้าง เบื่อไม่ต้องอ่านมาเลยรำคาญมันแล้ว
ไร้สาระ
เสียอารมณ์ไกลพร้อมพงษ์
แล้วมันบอกพรุ่งนี้มันจะเปิดมันก็ไม่เปิดเพราะมันนึกว่าคนลืมแล้วว่าเมื่อวานมันพูดอะไร
ลืมแล้ว
แล้วมันก็ทำได้แค่ยื่นไปหนังสือไปยื่นไปยื่นมานะครับ
เขาจะล้มรัฐบาลประชาธิปไตยประชาธิปไตยพ่อรัฐบาลเนี่ย
นี่ภาพพร้อมแล้วคุณเทพไทยมาดูอันนี้ดีกว่า
ไหนอ่ะ
การชุมนุมของกลุ่มนปชเข้าสู่ประชาคมอาเซียนคุณดู วันที่5 เมษายนเป็นการชุมนุมระดับนานาชาติ
ฮะ
ห้องน้ำป้ายห้องน้ำที่กลุ่มนปชเตรียมที่สำนักสารที่เขาส่งมานะ
นี่อ่ะ
ในเพจ I Love Thailand นะ
ครับ
ห้องน้ำยังมีภาษาต่างประเทศเตรียมเข้าสู่ AEC คุณดูดิ Lady Gentleman
Lady Gentleman
และข้างบนคุณดูภาษาอะไรวะนะ
ภาษาพม่า อันนั้นภาษากะเหรี่ยงภาษาพม่านี่ผมจำได้ผมเคยไป ผมไปหานายหมองเอหมองบีอยู่
อันนี้มันเรื่องจริงป่ะเนี่ย
เต็ง นายเต็งเซงอยู่จริงเหรอเนี่ยมัน <coughs> จนอันนี้มันไปถ่ายแล้วขยายออกมา
ขยายออกมาเขาบอกป้ายหน้าห้องน้ำเป็นแบบนี้
อันนี้ห้องน้ำรุดห้องน้ำเหรอจอเนี่ยเป็นแถวน่ะ ผมว่ามันจะเป็นอย่าง <laughs> อาการหนักแล้ว แค่เอารูปตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชายตั้งก็รู้แล้วแต่ว่าดูไม่ออกไง เลยมาใช้ภาษาอังกฤษกับภาษา พม่าเลยเหรอโอ้โห
อันนี้เราไม่ได้ไปพาดพิงถึงประเทศพม่านะเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่ามันมีคนที่พยายามไปสั่งการพวกนายจ้างให้เอาคนนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ทหารต้องตรวจสอบนะครับแล้ว
ครับ
ใครที่เป็นนายจ้าง ถ้าถูกจับได้ว่าปล่อยให้ลูกจ้างของตัวเองเนี่ย มาชุมนุมทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ผิดกฎหมายนะครับเพราะใบอนุญาตทำงานของคุณเนี่ยเขาให้ไปปอกกุ้งไปปอกปลาตัดหัวปลาป่นปลานะ
ครับ
เขาไม่ได้ให้คุณมาชุมนุมทางการเมืองเพราะฉะนั้น
ครับ
นายจ้างจะเดือดร้อนด้วย
เจ้าของกิจการต้องระมัดระวัง
ฮะ ครับ
อย่าคิดว่าเฉลิมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วจะคุ้มครองคุณได้นะเฉลิมตอนนี้ยักษ์ไม่มีกระบองนะผมจะบอกให้เพราะเป็นรัฐมนตรีรักษาการ มันก็อุปโลกทำพี่เป็นบ้านผมเรียกเองอังให้เป็น ว่าพี่นี่เป็นประธานสสจึงไม่รู้เรื่องหรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อถ้าเฉลิมบอกว่าปิดโรงงานในพม่ามาชุมนุมเนี่ยอย่าให้มันมาถ้าคุณจะปิดโรงงานก็หยุดให้ชนะไอ้พม่าไปเล่น โยนสบ้าไปอะไรก็ว่าไปเถอะนะครับก็อย่าให้มันมาชุมนุมก็แล้วกันชุมนุมก็ให้เป็นเรื่องของคนไทย
ครับ
อย่าเอาเรื่องคนต่างชาติมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ
แล้วพูดถึงคนเสื้อแดงที่พยายามออกมาบอกว่า ชุมนุมพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
เพื่อแสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตย
อืม
แสดงออกถึงความเป็นเจ้าของประเทศ
ครับ
เป็นผู้ที่เรียกร้องอำนาจของประชาชน
อืม
แต่ในขณะที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ครับ
พฤติกรรมของกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มครับ ที่จังหวัดพะเยา มีการจะจัดคอนเสิร์ตของคุณแอดคาราบาว
ครับ อืม
ในวันที่ 6 เมษายนคือวันอาทิตย์
ครับ
นะครับที่ลานอเนกประสงค์ บ้านสันป่ากอกหมู่ 9 ตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวจังหวัด พะเยา
ครับ
ปรากฏว่า มีกลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงคือนายศิริวัฒน์จุปมัทธานายวรการเลสัตนางชนิสรานันตะแกนนำนปช.พะเยาได้เดินทางไปที่สภ.คือสถานีตำรวจภูธรภูกามยาวจังหวัดพะเยา เพื่อขอให้ยุติการจัดวงดนตรีเพื่อชีวิตของแอดคาราบาวในวันที่ 6 ซึ่งสุดท้ายนี่
ครับ
ตำรวจต้องประสานให้หยุดไปจริงๆนะ
ให้แอดหยุดแสดง
หยุด ใหญ่จริงๆ
ไอ้พวกนี้มันได้ใจไงคราวก่อนคุณจำได้ไหมล่ะ ไอ้ปูพงศิษฐ์คัมภีร์อ่ะ ไปแสดงที่กวานพะเยาอ่ะที่พะเยาเหมือนกันแหละ
อืม อืม
ไม่ได้แสดง ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองอะไรเลยเขาก็ต้องการแสดงออกทางศิลปวัฒนธรรมดนตรีศิลปิน
อืม อืม
มันไล่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์เนี่ยไม่ให้แสดงปูคัมภีร์ก็ไม่ได้แสดง แล้วอันนี้พอมาแอดคาราบาวเขาจะจัดหาทุนซื้อ CCTV เพื่อรักษาความปลอดภัยของจังหวัดมึงก็แม่ก็จัด
คือต้องบอกคนพี่น้องที่อำเภอภูกามยาวก่อนนะครับ
ฮะ
คอนเสิร์ตเนี้ยเขามีวัตถุประสงค์ที่จะจัดขึ้นเพื่อหารายได้
ครับ
ไปซื้อกล้องวงจรปิดหรือกล้อง CCTV
อืม
มาติดเพิ่มในอำเภอภูกามยาวเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องในอำเภอ
ครับ อืม
ปรากฏว่าโดนคนเสื้อแดงในอำเภอเดียวกันเนี่ย
ครับ
ไล่จนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จัดไม่ได้
ผมสงสารนายสุรพลเต็มสวัสดิ์เนี่ยผู้ประสานงานจัดคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วก็ขายบัตรไปแล้วจะทำไงอ่ะต้องคืนเขาอ่ะ
โอ้
คือแอดคาราบาวผมพูดจริงๆแอดคาราบาวผมก็ไม่รู้ว่าผมจนถึงวันนี้ผมสับสนว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ผมยังไม่รู้เลยแล้วทำไมคนเสื้อแดงเขา มาไล่หรือว่าเป็นเพราะเราเอาเพลงแอดคาราบาวมาเปิด MV สายล่อฟ้าบ่อย
คือแอดคาราบาวผมเห็นแกก็แต่งเพลงให้ทุกพรรคการเมืองอ่ะ
ทุกพรรคการเมืองแกได้หมด
แกได้หมด
พรรคเพื่อไทยผมแกก็แต่งให้ใช่ไหมฮะพรรคประชาธิปัตย์แกก็แต่งให้วันก่อนงานจัดระดมทุน
อืม ครับ ครับ
แล้วตอนที่จูดี้ลงสมัครผู้ว่าแกก็แต่งให้อีกเพลง
อืม
แล้วไปรังเกียจอะไรเขาอ่ะคนเสื้อแดง ผมว่ามันจะมากไปละมั้งเนี่ยฮะศิลปินก็ปล่อยก็แสดงไปดิ
แล้วนอกจากที่
พะเยา
พะเยาที่เชียงใหม่ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
เชียงใหม่ด้วยเหรอ
ที่เชียงใหม่จะมีการจัดดนตรีของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนจอมทอง โดยวงคาราบาวจะมาแสดงครับ ปรากฏว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็ติดต่อไปบอกว่า ถ้ามีการจัดเนี่ย จะไม่รับรองความปลอดภัย คือผมว่า
ข่มขู่ขนาดนั้นเดียวอะ
ตายเว้ย
แล้วใครมันจะไปแสดงถ้าอย่างนั้นอ่ะผมถามจริงคุณชวนนท์
ไม่แล้วมันเป็นประชาธิปไตยยังไงอะอย่างนี้ คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้ความเป็นประชาธิปไตยที่คุณยิ่งลักษณ์พูดว่าดิฉันขอตายในสนามประชาธิปไตย
ครับ
แต่ไอ้สนามที่คุณสนามประชาธิปไตยที่คุณยิ่งลักษณ์พูดถึงเนี่ย
ครับ
คือสนามที่พลพรรคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเข่นฆ่า ไล่กระทืบคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนอ่ะ คือประชาธิปไตยของคุณยิ่งลักษณ์และคุณทักษิณเนี่ยคือการที่เลือกตั้งเมื่อไหร่นับคะแนนเสร็จแล้วถ้าเขาชนะ
ครับ ครับ
เขาทำอะไรก็ได้4 ปี
คือเขาชนะแล้วเขาก็ได้ใบผ่านทางไงใบเบิกทาง
คือจะฆ่าคนก็ได้จะโกงก็ได้
อืม ครับ
จะ คุกคามใครก็ได้เพราะถือว่าชนะเลือกตั้งมา
ครับ แต่อันนี้มันเกินไปนะผมว่าในเรื่องศิลปินเนี่ยผมถ้าพวกผมเป็นนักการเมือง เทพไทยจะไปทอล์กโชว์ที่เชียงใหม่ขึ้นป้ายแล้วเขาไม่ให้เทพไทยไปนี่ผมอธิบายผมเข้าใจได้ว่าเขาไม่ให้เทพไทยไป
คุณไปดิ ถ้าคุณใจทอล์กโชว์เชียงใหม่แล้วคุณทำได้จนจบรายการนะ คุณได้รายได้อะไรผมจ่ายให้อีกเท่าเลย
ผมจะอาจจะจัดได้ก็ได้นะเพราะผมคอยหาเพชรวัฒน์นั่นนะจัดให้ <laughs> ผมก็คุยกับเพชรวัฒน์นะเจ้าของเชียงใหม่51ไง บอกเพชรวัฒน์คุณเป็นรายการจัดหน่อยสิแล้วผมจะไปทอล์กโชว์ให้ แกก็อาจจะให้ผมทอล์กโชว์จนจบได้แต่ว่าจบแล้วแกอาจจะตีหัวก็ได้อันนี้ไม่แน่อันนี้แต่ว่าถ้าผมไปทอล์กโชว์หรือฝ่ายการเมืองไปจัดกิจกรรมอะไรเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยแล้วคุณขับไล่คุณต่อต้านเนี่ยผมก็พอเข้าใจได้ว่าโอเคละคุณไม่เห็นด้วยกับแนวทางการเมือง แต่แอดคาราบาวไป ใช่ไหมฮะปูพงศิษฐ์คัมภีร์ไปวันก่อนชื่ออะไรนะปุ้งอะไรนะชื่ออะไรนักร้องอ่ะ
โป่ง
โป
ไม่รู้
ชื่ออะไรเนี่ยไอ้คนอ่ะ ไปก็ไม่ได้คือ ถ้าอย่างนั้นแล้ว มันต้องแบ่งศิลปินเหรอศิลปินต้องมีสังกัดด้วยว่าสังกัดกลุ่มไหนสังกัดการเมืองขั้วไหนถึงจะไปแสดงได้
อันนี้อันตรายมาก
ผมเห็นที่ภาคใต้บ้านผมใครไปแสดงก็ได้เอกชัยยังแสดงได้อยู่นั่น
เอกชัยแสดงเหรอ
เอกชัยผมไม่รู้แสดงแล้วแต่ว่าเห็นเขาแสดงอยู่ก็ไม่เห็นใครจะว่าอะไร
คือมันต้องแยกแยะไงความเห็นต่างทางการเมืองนี่ทำได้ แล้วนักการเมืองเนี่ยวันนี้ก็ไม่ควรเอามวลชนของตัวเองเนี่ย
ครับ
มาเป็นเครื่องมือในการไปปลุกปั่นให้เกิดกระแสความเกลียดชังฝ่ายตรงข้าม
ครับ
คือเราในทางการเมืองเราก็ต่อสู้กันไป นะครับจะต่อสู้ในสภาต่อสู้นอกสภาตราบใดที่ยังอยู่ภายใต้ขอบเขตรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็ว่ากันไป แต่อย่าทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกโกรธเกลียดไปด้วยเพราะต้องยอมรับว่าบางทีนักแกนนำกวนมวลชนนักการเมืองก็ดีเนี่ยมีอิทธิพลต่อความรู้สึก
ครับ ครับ
ของประชาชนที่เขาชื่นชอบ เพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบกับมวลชนของคุณ
ครับ
ไม่ใช่ให้ข้อมูลที่ผิดให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ เพียงหวังว่าตัวเองจะได้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของประชาชน
ครับ
อันนี้เป็นอันตรายต่อประเทศอย่างมากนะครับ
คือ <coughs> ผมขอร้องนะเพราะฉะนั้นศิลปินที่จะ แสดงจุดยืนทางการเมืองจะลำบากต่อไปข้างหน้าอย่างมารีวนหน้าผมเนี่ยสงสัยไปยากแล้วถ้างั้น นะ
คือไม่ใช่แค่ศิลปินที่จะแสดงอย่างเดียวนะครับ
ครับ
องค์กรอิสระ ภาคส่วนอื่นๆของสังคมกระบวนการยุติธรรมกระบวนการศาลเนี่ย
ครับ
โดนคุกคามหมด แล้วก็เช่นเดิมวันนี้เอาอีกแล้ว วันที่เมื่อวานนี้
อะไรอีกอะ
ที่หน้าปปช.
ครับ
กลุ่มเดิมครับกวป.ที่นำโดยสอนรักมาลัยทองแกนนำกวป.ได้นำแผ่นป้ายภาพขนาดใหญ่ ที่มีรูปคณะกรรมการปปช.ไปติดไว้นะอันนั้นก็พอเข้าใจได้
ครับ
แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือนำผ้าเอาอนามัยที่ใช้แล้วไปทับที่รูปหน้าของคณะกรรมการปปช.โอ้โหคุณ
แล้วมันเอาของใครมา
ดู คุณดูดิโอ้
ป้าเอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วมันเอาของใครมาผมยังสงสัยอยู่เนี่ย
คือผมแปลกว่าทำไมพวกนี้มันไม่สกปรกไม่ได้เหรอ
มันโรคจิต คุณต้องเข้าใจนะพวกนี้มันโรคจิตคุณดู
ขึ้นประท้วงกันสะอาดสะอาดคือคุณประท้วงกันดีๆไม่ได้ทำไมคุณต้องสกปรกวะ
ก็มันจิตใจมันตกกระปรกไง
เดี๋ยวคุณก็เอาขี้มั่งคุณเอาผ้านะเอาผ้าอนามัยใช้แล้วมั่ง
จะไปปิดเขา
คุณก็ประท้วงไปคุณไม่ชอบเขาคุณก็ว่าอะไรกันไป ทำไมต้องสกปรกอ่ะอย่างนี้ผมไม่สู้นะผมบอกให้เอา
มันซาดิสคือคุณต้องเข้าใจนะมันซาดิสไหมมันจะซ้อมพระได้ไอ้พวกนี้ซ้อมพระได้
ผมไม่เข้าใจจริงๆ
เราเนี่ยเห็นพระยกมือไหว้
ผมไม่เข้าใจ
ไอ้พวกนี้เห็นพระเนี่ย
โดดถีบเลย
โดดกระโดดถีบเลยยกเท้าขึ้นมาเลยยกมือมันยกเท้าเลย
แล้วผมไม่เข้าใจไอ้ผู้ สุภาพสตรีท่านไหนที่อนุญาตให้
ไอ้เอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วของตัวเองมา ญาติมันมั้ง ญาติไอ้พวกแกนนำพวกบ้านี่แหละ
ผมไม่เข้าใจแต่ว่าเรื่องสำคัญที่ก่อนจะหมดรายการยังไม่หมดต้องพูดแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่พูดวันนี้ไม่มีลืมแน่นอนคือ การที่ คุณนัทใช่ไหมคุณเทพไทย
คุณนัท
ครับ
ที่เป่านกหวีด
มีคลิปที่คุณนัทเป่านกหวีดไหมล่ะถ้าเอามาให้ดูสักนิดว่าคุณนัททำอะไรแล้ววันนี้คุณนัทได้รับผลอะไรจากการกระทำที่คุณยิ่งลักษณ์ไปตอบสนองให้
ไล่คุณยิ่งลักษณ์ คุณนัท อันนี้ไม่ใช่นัทโนเบิลนะ
ไม่ใช่นัทโนเบิลนะ
นัทโนเบิลวันก่อนเนี่ยโดนระเบิดไปวางที่ต้นสนทาวเวอร์มารอบนึงแล้ว อันนี้นัทเนี่ย เขาเรียกว่านัททอมที่เป็นทอมบอยอ่ะนัททอมบอยที่เพชรบูรณ์วันก่อนไปเป่านกหวีดไล่คุณยิ่งลักษณ์และลุงกนำสุเทพเนี่ยมอบนกหวีดทองคำให้ในฐานะที่ไปมีความหาญกล้าไปไล่คุณยิ่งลักษณ์
ครับ ไปเป่า ไปเป่านกหวีดใส่คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ถามว่ามาทำไมคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกมาอะไรสักอย่างอ่ะแกก็บอกแกก็ตอบโต้แต่ไม่ได้มีความรุนแรงอะไร
ยิ่งลักษณ์ ครับ ครับ
นะครับไปเป่านกหวีดเฉยๆกรณีนี้เทียบเคียงกับกรณีที่คุณทยาทีปสุวรรณคุณณัฐพลทีปสุวรรณไปเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานชินวัตรแล้วโดนยิง
ครับ ครับ
วันนี้คุณณัฐสาวทอมในรูปที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
เนี่ยหัวแดงเนี่ยผมแดงเนี่ย
ฮะ นี่ฮะเป็นภาพที่คุณณัฐเป่านกหวีด
เนี่ยคุยกับไอ้หนุ่ยผู้กำกับเนี่ยนายตำรวจ บริการด ของนายกอ่ะนี่ เนาะ เห็นไหมคือแกก็หาญกล้านะเป่าเลยจนยิ่งลักษณ์แสบหูเลย
อืม
ผมเห็นอาการนะคุณเห็นอาการยิ่งลักษณ์แสบหูไหมล่ะ
เนี่ย
อาการยิ่งเป่าปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเนี่ยยิ่งลักษณ์แสบหูเลย
ครับนี่ผม
ถ้าแบบสีโยกเป่าปรี๊ดเนี่ยไม่ทันแสบหูอันนี้ปรี๊ดยาวๆเนี่ยแสบหูเลยนายตำรวจลงออกมากันเลยไม่ให้เลย
เออ เออ
ไม่ให้ยิ่งลักษณ์
ครับแล้วที่เกิดอะไรขึ้นกับคุณนัทคนที่เป็นสาวทอมที่เป่านกหวีดเมื่อสักครู่
เข้า คุณนัทถูกล่าสุดเนี่ยเมื่อเวลา3 โมงกว่าๆเนี่ยข่าวว่าคุณนัทเนี่ยถูกลอบ ยิง
รอบสังหารนะ
รอบสังหารรอบยิงอยู่ที่
คุณดูไม่รอบยิงอะไรเรียกไม่เรียกรอบสังหารนะเนี่ย
เนี่ย ที่เขาเคาะ
ครับ
แล้วก็ทำให้คุณ นัทเนี่ยบาดเจ็บ นะแต่ว่ามันอยู่ในรถมันจะไม่มากเนี่ยโดนกระจกโดนอะไรก็โดนเนี่ย เห็นไหมแล้วคุณดูเนี่ย
โอ้โห
คือพฤติกรรมแบบนี้มันข่มขู่คุกคามถึงขนาดนี้เนี่ย แล้วก็มันโดนฝ่ายเดียวด้วยซ้ำไปนะคุณโยนนท์ มันโดนฝ่ายเดียวเลยโดนแต่ฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่ต่อต้านคุณยิ่งลักษณ์ต่อต้านคุณทักษิณน่ะ
คือผมไม่เข้าใจจริงๆนะว่าไอเหตุการณ์อย่างคุณทยาไปเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานเนี่ย พรรคเพื่อไทยออกมาเหมือนจะบีบน้ำตาร้องไห้ว่าเป็นเรื่องรับไม่ได้เลยเป็นเรื่องที่คุกคามที่สุดแล้วในโลกนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
รับไม่ได้เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นสังคมจะต้องประณามคุณทยาสังคมจะต้องลงโทษ
ครับ
แต่เวลา บ้านคุณทยาโดนระเบิด
ครับ
บ้านคุณแม่คุณทยาคุณหญิงศศิมาศรีวิกรโดนปืน M16
ครับ
ไอ้พวกนี้ไม่พูดอะไรเลย
เงียบมันถูกตบปาก
พอนายกโดนสาวคุณนัทเมื่อสักครู่เนี่ย เป่านกหวีดใส่
ครับ
พวกนี้ออกมาพูดว่าโอ้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ประเทศไทยจะเดินหน้าอย่างนี้ต่อไปไม่ได้เพราะมีแต่ความรุนแรง
ครับ
แต่คุณนัทโดนเอาปืนสาดปืนกลใส่มั้งน่ะ
ใส่รถเนี่ยขนาดนั้น
ไอ้พวกนี้จะไม่พูดเลย
ไม่พูด
เพราะฉะนั้นขณะนี้อาวุธในประเทศไทย นกหวีดมีอานุภาพรุนแรงกว่าปืน M16 ฮะ
หมดเลย มันคิดบัญชีหมดเลยนะผมแปลบอกคุณนะ
อืม
ไอ้พวกที่ไป รื้อป้ายสตชอะไรเนี่ยมันก็เล่นงานตามเล่นงานใครที่จะไปไล่คุณยิ่งลักษณ์อะไรเนี่ยเล่นงานหมด
อ่า อ่า ครับ
ต้องประจบสพลคุณยิ่งลักษณ์เท่านั้นถึงจะเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเลยว่าเมื่อวานทำไมบรรหารเลยทิ้งไม้เท้าปกติแกบรรหารก็ถือไม้เท้านะเพราะเข่าแกไม่ค่อยดีเข่าแกกรอกแกรกกรอกแกรกแกร้องเพลงคุณชอบร้องเพลงไอ้นั่นอ่ะ
เออ อืม อืม
ไอ้มีเมียเด็กมีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายนั่นชอบเพลงนั้นอยู่แกชอบเพลงเนี้ยของพอดักรอนแผงชอบอยู่ฟังเป็นเพลงฮิตประจำปีของคุณบรรหาร
เออเออเออ
และเมื่อวานเนี่ยแกประจบคุณยิ่งลักษณ์ขนาดไหนนะ ทิ้งไม้เท้าเลยไปผ่าหัวเข่ามาแล้วสบ้าหัวเข่าผ่ามาแล้วทิ้งไม้เท้า
เออ ฝ่าแล้ว อืม
เข็นรถให้กับคุณยิ่งลักษณ์คุณคิดดูกันเลยกันนะ
อืม อืมอืม
คือแกยอมทำทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะชอบแบบนี้ชอบใครที่มาประจบสอพลอพี่นอกพี่เทาเต็มที่ไอ้ใครมาเป่านกหวีดให้แกแสบหูเนี่ยลูกน้องไปจัดการเรียบร้อยฮะโดนด้วย M16 มั่งโดนด้วย
แล้วนี่คือประชาธิปไตยที่คุณยิ่งลักษณ์หมายถึงใช่ไหม
ระเบิดมั่ง ประชาธิปไตยแบบคุณยิ่งลักษณ์ไง แบบประชาธิปไตยแบบปูนาขาเกเนี่ยแบบนี้แหละมันคุณจะไปคิดอะไรมากบ้านเมืองนี้
แล้วผมถึงบอกคุณยิ่งลักษณ์ได้เลยครับว่าคุณยิ่งลักษณ์ถ้าคุณจะคิดสักนิดนึงเนี่ย เหตุการณ์เหล่านี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมีวันนี้ มีวันที่คุณไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้
ครับ
เพราะพวกคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ ประชาชนเขาถึงทนไม่ได้
ครับ
มันไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์มันไม่ใช่คุณสุเทพมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะสร้างประวัติการอย่างนี้ได้
ฮะ
แต่คนที่สร้างประวัติศาสตร์ให้คนไทยออกมาชุมนุมมากที่สุดคือคุณยิ่งลักษณ์
และริ้วล้อ
และพรรคเพื่อไทยและริ้วล้อเอง
ปักพวกมันนั่นแหละ
พวกคุณทำอย่างเงี้ยคนไทยเขาถึงต้องสู้ไงครับ มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ
ครับ
คุณผลักดันเข้าไปจนตรอกผลักดันเข้าไปจนสุดมุม
ครับ
ว่าถ้าไม่สวามิภักดิ์ถ้าไม่ยอมเป็นขี้ข้า คุณฆ่าได้คุณฆ่าเขาได้เลย
ครับ
แต่คนไทยเผอิญว่ามีคนไทยจำนวนมากที่เขามีศักดิ์ศรี เขาก็ต้องปกป้องตัวเองปกป้องอนาคตของลูกหลาน
ครับ ครับ
ด้วยการออกมาชุมนุมเพื่อต่อต้านคุณแต่คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลยคุณเทพไทย
แกไม่รู้เรื่องเปลี่ยนแปลงอะไรแกไม่รู้เรื่องแกไม่รู้เรื่องบ้านผมเนี่ยต้มสิบน้ำไม่เปื่อยเลยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ คือไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนึงไม่โอ้หรือบ้าหรือเปล่าผมยังไม่รู้จนถึงนี้ผมยังวินิจฉัยไม่ออกว่าแกโง่หรือแกบ้าหรือแกเป็นอะไรยังไม่รู้จนถึงวันนี้คนออกมาเป็นสิบสิบล้านเนี่ยนายกรัฐมนตรีคนไหนจะอยู่ผมถามนะ
นี่ไง
คนนี้คนเดียวใช่ไหมแค่ฟังไอ้ดู MV ของเราเนี่ยเห็นคนออกมาขนาดนี้เพ่นแล้วยิ่งลักษณ์เฉยครับเดินกระเพลกกระเพลกกระเพลกนั่งรถวีแชร์อยู่แพ้บรรหารต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเข็นอยู่เนี่ย แม่พูดแล้วมันรำคาญว่ะยั่วอารมณ์จริงๆอ่ะหมดเวลาแล้วครับ
เฉลยเพลงฮะ
เฉลยเพลงครับเพลงศรัทธาครับหินเหล็กไฟครับเวอร์ชั่นเดินกระบวน 29 มีนา 57 นะครับ
ครับ
ก็เราหยุดไป2วันวันจันทร์ก็มาคุณจตุคาตนะสีโชคไม่อยู่นะ
วันจันทร์วันหยุดใช่ไหม
วันหยุดเราก็ต้องจัดแต่เราไม่หยุดนี่
แต่เราต้องจัด ครับแล้วก็เชิญชวนนะครับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อดีตสมาชิกพรรคก็ได้ถ้ายังอยากจะร่วมงานกันอยู่มาแสดงความยินดี
ครับ
วันอาทิตย์นี้
ครับ
วันที่6 เมษายนอดีตรัฐมนตรี
อดีตสสอดีตสมาชิกผู้สนับสนุนใครก็ได้ครับที่หวังดีกับพรรคแบบมาครับ
สส ครับ ครับแต่ไม่ต้อง
เฉลยไอ้ปึ้งแมวอ่ะ
ถนนอักษะไม่ต้องมานะ
มันต้องมายาเลยขอร้องครับไปอยู่นะ
เพราะผมไม่มีล่ามภาษาอื่นฮะ
ครับผม
ครับ
พบกันใหม่ครับวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
วันจันทร์ครับสวัสดีครับ